เฉลยเล่มแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสิบค่ะ แบบฝึกหัดบทที่สี่ ร้อยละและอัตราส่วนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ มาขยายหน่อยนะคะ ข้อหนึ่งหาผลคูณค่ะ มาดูโจทย์กันนะคะ โจทย์ให้อะไรมาคะ สิบสองคูณห้าส่วนสี่ใช่ไหมคะ สิบสองคูณเศษห้าส่วนสี่อ่าเราตั้งคูณเลยค่ะ เอา สิบสองคูณห้าส่วนกับสี่นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็หาตัวมาหารเลยค่ะ หรือหาตัวมาตัดทอนนั่นเองนะคะ ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ อ่า อันนี้ได้เท่าไหร่คะ แม่สี่ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ส่วนเป็นสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง ใช่ไหมคะ ด้านบนตัวเศษเหลือสามกับห้า สามคูณห้าได้สิบห้า ข้อนี้ตอบสิบห้านั่นเองนะคะ แม่ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อสองนะคะ เก้าคูณเศษสิบสี่ส่วนสามสิบหกนะคะ หนูก็ตั้งเลยค่ะ เก้าคูณสิบสี่ส่วนสามสิบหกนะคะ อ่า แม่เก้าได้ไหมคะ อันดับแรก ได้ค่ะ หาตัวมาตัดนะคะ มาหารนะคะ ให้ลงตัวนะคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สามสิบหก ใช่ไหมคะนะเก้าหมดไปแล้วนะคะ ด้านล่างเหลือสี่ใช่ไหมคะ แม่สองได้ไหมคะ สอง สอง สี่ สอง เจ็ด สิบสี่ นะคะ เหลือเศษเจ็ดส่วนสองนะคะ เศษเจ็ดส่วนสองทำเป็นจำนวนคละได้ เอาก็เอาสองหารเจ็ดนั่นเองนะคะ ได้สามเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่า ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสาม หก หกส่วนสี่สิบห้าคูณกับห้าอ่าหนูก็ตั้งเลยหกคูณห้าส่วนสี่สิบห้านั่นเองนะคะ เอาแม่อะไรดีคะ แม่อะไรดี แม่ห้าตัดได้ไหมคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ แล้วแม่สามได้ไหมคะ สาม สาม เก้า สาม สอง หก เหลือเศษสองส่วนสามนะคะ เหลือเศษสองส่วนสามตอบได้เลยเศษสองส่วนสามนะคะ ไม่สามารถทำเป็นจำนวนคละได้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวเศษเนี่ยน้อยกว่าตัวส่วนนะคะต่อไปมาดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่ หกส่วนสี่คูณกับยี่สิบหกค่ะ เขียนเลยค่ะ หกคูณยี่สิบหกส่วนสี่แบบนี้นะคะ ตั้งเลยค่ะ เอาแม่อะไรตัดดีคะ เอาแม่อะไรตัดดีคะ แม่สองได้ไหมคะ สอง สอง สี่ สอง สาม หก ใช่ไหมคะ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ด้านบนเหลือสามคูณกับสิบสาม สามคูณกับสิบสาม ตอบสามสิบเก้า ข้อสี่ตอบสามสิบเก้านะคะ อ่า ค่อยๆทำนะคะ ต่อไปมาดูข้อห้าค่ะ ข้อห้าโจทย์บอกว่าไงคะหนึ่งร้อยคูณกับเศษยี่สิบแปดส่วนสามสิบห้าตั้งเลยค่ะหนึ่งร้อยคูณยี่สิบแปดส่วนสามสิบห้า
เอาแม่อะไรตัดดีคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ด้านล่างเหลือห้าใช่ไหมคะ เอาห้าตัดเลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ด้านบนเหลือ ยี่สิบ คูณสี่ ยี่สิบ คูณสี่ ตอบ แปดสิบ นะคะ ดังนั้นข้อห้าตอบ แปดสิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อหกนะคะ เศษห้าส่วนยี่สิบสี่ คูณกับห้าสิบหก หนูก็ตั้งเลยค่ะ ห้าคูณห้าสิบหก ส่วนยี่สิบสี่ ตัดได้เลยนะคะ
เอาแม่อะไรตัดดีคะ แม่แปดได้ไหมคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด เจ็ด ห้าสิบหก เจ็ด ด้านบนตัวเศษเหลือห้าคูณเจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ได้สามสิบห้าส่วนสามใช่ไหมคะ สามสิบห้าส่วนสาม ทำเป็นจำนวนคละได้ไหมคะ ได้ค่ะ ได้สิบเอ็ดเศษสองส่วนสามนะคะ ตอบสิบเอ็ดเศษสองส่วนสามนะคะ อ่า ใครไม่เข้าใจการ อ่า ทำ เศษส่วนเนี่ยนะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละหรือทำจำนวนคละกลับเป็นเศษส่วนยังไง กลับไปดูคลิปของครูนะคะ จบแล้วค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสิบนะคะ มาดูหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ ข้อสอง แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ ขอขยายหน่อยนะคะ อ่า มาดูกันเลยข้อหนึ่งนะคะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าเศษสามส่วนสี่เท่ากับอ่าเท่ากับสี่เหลี่ยมส่วนยี่สิบสี่นะคะ เขาบอกว่าให้แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูกันเลย เราจะมีวิธีคิดยังไง เราจะสามารถหาจากฝั่งซ้ายเนี่ยไปฝั่งขวา หรือหาจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายก็ได้นะคะ มาดูกันนะ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเขาบอกตัวส่วนมาให้ใช่ไหมคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะ ในที่นี้เราก็จะเอาไปคูณนะคะ สี่อะไรได้ยี่สิบสี่ หาว่าสี่คูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ หกก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ หกต้องคูณทั้งเศษและส่วน หก สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นสามคูณหกก็จะได้สิบแปดนั่นเองนะคะ ข้อหนึ่ง ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือสิบแปดนั่นเองค่ะ ข้อหนึ่งทำแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสองเศษหกส่วนห้าเท่ากับเศษสี่สิบสองส่วนอะไรนะอ่า หกอะไรได้สี่สิบสองคะ เราก็มาดูเลย ตัวเศษเขาให้มาแล้วใช่ไหมคะ หกอะไรได้สี่สิบสอง ในที่นี้หก เจ็ด สี่สิบสอง เราก็เอาเจ็ดคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ อ่า เจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสอง ห้าคูณเจ็ดได้ สามสิบห้า นั่นเองนะคะคำตอบก็คือจำนวนที่แทนที่ด้วยสี่เหลี่ยมคือ สามสิบห้า นั่นเองนะคะ เอาไปคูณนะคะ หาคำตอบนะคะ หาจากฝั่งซ้ายเอาไปคูณแล้วได้คำตอบนะคะ มาดูข้อสามกันนะคะ ข้อสามค่ะ ข้อสามนี่เขาให้ฝั่งเยอะๆมาใช่ไหมคะ ฝั่งเยอะอยู่ทางขวาใช่ไหมคะ ทางขวาเราก็จะดูจากฝั่งทางขวาเป็นหลักนะคะอ่าสามสิบสอง ในที่นี้เราจะเอามาหารนะคะ เมื่อตะกี้ฝั่งน้อยใช่ไหมคะ ฝั่งจำนวนน้อยเราก็เอาไปคูณฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ หาจากฝั่งซ้าย ทีนี้เราจะหาจากฝั่งขวา อ่าจำนวนมากกว่า สามสิบสอง หารอะไรได้แปดนั่นในที่นี้ สามสิบสอง หารสี่ได้แปดใช่ไหมคะ ถ้าหนูจะหาจากฝั่งขวาก็คือแปดคูณอะไรได้สามสิบสองนั่นเอง แปด สี่ สามสิบสองใช่ไหมคะ เหมือนกับสามสิบสองหารสี่ได้แปดนั่นเอง ถ้าสามสิบสองหารสี่ได้แปด สี่ก็ต้องหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ ยี่สิบหารสี่ได้ห้านั่นเองค่ะ คำตอบก็คือเศษห้าส่วนแปด ดังนั้นจำนวนที่แทนที่ด้วยสี่เหลี่ยมคือห้านั่นเองนะคะ อ่า ห้าก็คูณสี่ได้ยี่สิบใช่ไหมคะ ยี่สิบก็หารสี่ได้ห้าอย่างนี้นะคะ อ่า ต่อไปข้อสี่ค่ะ แปดสิบเอ็ดส่วนหกสิบสามเท่ากับเก้าส่วนอะไรนะ อันนี้ข้อนี้เขาให้ตัวเศษมาใช่ไหมคะ แปดสิบเอ็ดเราจะดูจากฝั่งซ้ายที่มากกว่านะคะ แปดสิบเอ็ดหารอะไรได้เก้า อ่า แปดสิบเอ็ดหารเก้าได้เก้า มันก็เหมือนกับ เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดนั่นเองใช่ไหมคะ นี่แปดสิบเอ็ดหารเก้าก็ได้เก้าใช่ไหมคะ เก้าหารเก้าก็ต้องหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน หกสิบสามหารเก้าได้เจ็ดนั่นเองนะคะ ดังนั้น จำนวนที่แทนที่ด้วยสี่เหลี่ยมก็คือ เจ็ดนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะ หาตัวมาหารนะคะ แปดสิบเอ็ดหารเก้าได้เก้า อ่า หกสิบสามหารเก้าได้เจ็ดนะคะ ก็เหมือนกับเจ็ดคูณเก้าได้หกสิบสามนั่นเองนะคะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เจ็ด เก้า หกสิบสามนั่นเองนะคะ มาดูข้อห้าค่ะ ข้อห้าโจทย์บอกว่าเศษแปดส่วนอะไรนะ เท่ากับเศษสี่สิบส่วนสิบห้า อ่า มาดูกันเลย นี่ด้านบนตัวเศษเขาให้มาแล้วใช่ไหมคะ สี่สิบหารอะไรได้แปดคะ สี่สิบหารกับห้าได้แปด ห้าก็ต้องหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ สิบห้าหารห้าได้สาม คำตอบคือสาม จบเลย จำนวนที่แทนที่ด้วยสี่เหลี่ยมคือสามนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ สลับกันได้ค่ะ สามคูณห้าได้ สิบห้า นะคะ แปดคูณห้าได้สี่สิบ สี่สิบหารห้าได้แปด อย่างนี้นะคะ สลับกันแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ ข้อสุดท้าย เศษสิบห้าส่วนยี่สิบแปดเท่ากับอะไรนะส่วนแปดสิบสี่นั่นเขาให้ตัวส่วนมาใช่ไหมคะ ยี่สิบแปดอะไรได้แปดสิบสี่นั่น ยี่สิบแปดคูณอะไรได้แปดสิบสี่ ในที่นี้ ยี่สิบแปดคูณสามได้แปดสิบสี่ สามก็คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ สิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้านั่นเอง คำตอบก็คือจำนวนที่แทนที่ด้วยสี่เหลี่ยมคือ สี่สิบห้า นั่นเองนะคะ การสลับที่นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะ ต่อไปมาดูหน้าหนึ่งร้อยสิบสองกันนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบสองข้อสามแสดงวิธีหาคำตอบค่ะ อ่า มาดูทีละข้อนะคะ อ่า ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าไงคะ ร้านค้าติดราคากระเป๋าไว้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าจะลดราคากระเป๋าเท่าใดใช่ไหมคะ เขาหาลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่าไหร่นะ วิธีทำค่ะ หาลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ติดไว้ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเองใช่ไหมคะ ของก็คือคูณกับราคาที่ติดไว้คือเท่าไหร่คะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ นี่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ หาคำตอบได้เลย มาดูกัน ติดราคากระเป๋าไว้เท่าไหร่คะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ อีกบรรทัดหนึ่งลดราคาไปเท่าไหร่คะ ลดราคาไป นี่ลดราคาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของก็คือคูณใช่ไหมคะ นี่ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ นี่ก็เขียนแบบนี้ตั้งนะคะ อันไหนตัดกันได้ตัดกันได้เลยนะคะ นี่ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ด้านบนเหลือ สอง คูณกับ สามร้อยสี่สิบห้า สองคูณสามร้อยสี่สิบห้า ได้ หกร้อยเก้าสิบ ลดราคา เขาลดราคาไปเท่าไหร่คะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ หกร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง ลดไป หกร้อยเก้าสิบ บาท ราคากระเป๋าเต็มเท่าไหร่คะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยลดไป หกร้อยเก้าสิบ บาท ดังนั้นราคาที่จะร้านค้าจะขายกระเป๋านี่คือราคาเท่าไหร่คะ เอามาลบกันนะคะ คือ สามพันห้าร้อย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ลบกับ หกร้อยเก้าสิบ เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้นร้านค้าเนี่ยจะขายกระเป๋าในราคา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ มาดูข้อสองกันนะคะ ข้อสองโจทย์บอกว่าไงคะ แก้วตาซื้อหูฟัง เก้าร้อยแปดสิบ บาท ขายให้เพื่อนขาดทุนร้อยละสิบห้า แก้วตาขายหูฟังราคาเท่าใดนั่นมาดูกันนะคะ ขายขาดทุนร้อยละสิบห้าก็คือ สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ วิธีทำก็คือเนี่ยมาดูกัน มาหาราคาขายขาดทุนร้อยละสิบห้าเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ แก้วตาซื้อหูฟังเขียนไปเลยราคาเต็มเท่าไหร่คะ เก้าร้อยแปดสิบ บาทอ่ามาดูซิ เก้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วต่อไปทำยังไงอีกคะ ขายขาดทุน ขายขาดทุนร้อยละสิบห้าก็คือ สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะ หาร้อยละสิบห้าก่อน สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย เอาไปคูณราคาเต็มก็คือ เก้าร้อยแปดสิบ นั่นเอง ได้เท่าไหร่คะ เขียนได้เป็น สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ คูณกับ เก้าร้อยแปดสิบ อันไหนตัดได้ตัดได้เลยนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด เศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด นะคะ ด้านบนเหลือ สาม คูณกับ สี่สิบเก้า นะคะ สาม คูณกับ สี่สิบเก้า อ่ะ สี่สิบเก้า ตั้งค่ะ คูณกับ สาม นะคะ ได้เท่าไหร่คะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง สี่ สาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ขายขาดทุนไปร้อยละสิบห้า ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ใช่ไหมคะ แล้วราคาเต็มอ่ะ เก้าร้อยแปดสิบ ดังนั้นเราก็จะเอาราคาเต็มเนี่ยลบกับร้อยละสิบห้า ที่ขายขาดทุนให้เพื่อนก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท นั่นคือราคาจริงของหูฟังก็คือ เก้าร้อยแปดสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตอบ แปดร้อยสามสิบสาม บาทนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยแก้วตาขายหูฟังให้เพื่อนราคา แปดร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ มาดูข้อสามกันนะคะ ข้อสามโจทย์บอกว่ายังไงคะ ขุนซื้อรองเท้าคู่หนึ่งราคา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท ขายได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรนะคะ ได้กำไรก็ต้องเอามาบวกใช่ไหมคะ ตะกี้ขาดทุนเราเอาไปลบใช่ไหมคะ ติดลบขาดทุนใช่ไหมคะ นี่เขาบอกว่าข้อสามบอกว่าขายได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขุนขายรองเท้าราคาเท่าใดมาดูกันนะคะ เรามาหาขายได้กำไรก่อนนะคะ อันดับแรกนะ เขียนเลย ขุนซื้อรองเท้าคู่หนึ่งราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แล้วนะคะ แล้วเรามาหาดูขายได้กำไรไปเท่าไหร่คะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ ของราคาเต็มก็เอาไปคูณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นั่นเอง อ่า ขายได้กำไร สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ได้เท่าไหร่คะ ตัดทอนได้ตัดทอนได้เลยนะคะ ศูนย์ ตัดศูนย์นะคะ สอง อ่า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง สอง สอง สี่ ด้านบนเหลือ สาม คูณกับ หกสิบสอง นะคะ ตั้งคูณเลยค่ะ หกสิบสอง คูณกับ สาม ใช่ไหมคะ สาม สอง หก หก สาม สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท นั่นคือกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขายไปได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็จะเอาราคาเต็มของรองเท้าคือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เนี่ย ไปบวกกับกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท นั่นคือขุนขายรองเท้าไปในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาทนั่นเองนะคะ ตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ กำไรเอาไปบวกนะลูกเวลาเวลาหานะคะกำไรเอาไปบวกนะคะ เพราะว่าเราได้เงินเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ จากทุน ส่วนขาดทุนเนี่ยขาดทุนก็รู้อยู่ว่าขาดทุนเนาะมันก็ต้องลดลงจากจำนวนเต็มเป็นธรรมดานะคะ ขายขาดทุนนะคะ